ผู้กล้าในเงา เอลาร่าหญิงสาวผู้มีมันสมองเป็นเลิศจากโลกที่ล้ำสมัย ได้เกิดใหม่ในร่างของเด็กสาวในดินแดนแฟนตาซียุคกลาง โลกใบใหม่นี้กำลังจะล่มสลายจากการรุกรานของอสูรเงา ความหวังเดียวของอาณาจักรคือศิลาสุริยะ วัตถุในตำนานที่สามารถขับไล่ความมืดได้ แต่ศิลาได้แตกออกเป็นสามส่วน และกระจัดกระจายไปทั่วดินแดน เคเอลวีรบุรุษผู้กล้าหาญแต่บุ่มบามกำลังนำทัพต่อสู้เพื่อรวบรวมชิ้นส่วนของศิลาสุริยะ แต่ด้วยวิธีการที่เน้นใช้กำลังของเขาทำให้ต้องสูญเสียไพร่พลไปเป็นจำนวนมาก เอลาร่าซึ่งมีความทรงจำจากชาติก่อนที่กลยุทธ์ของเธอถูกมองข้ามจนนำไปสู่หายนะ ตั้งปณิธานว่าจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยในโลกใบใหม่นี้ เอลาร่ามีความสามารถพิเศษที่เรียกว่าญาณทิพย์ทำให้เธอมองเห็นอนาคตได้ล่วงหน้า และเธอก็เก็บงำความสามารถนี้ไว้เป็นความลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอเห็นภาพนิมิตว่าอาณาจักรจะต้องล่มสลาย เพราะกลยุทธ์ที่ผิดพลาดของ KL เธอจึงตัดสินใจว่าเธอจะไม่อยู่นิ่งเฉยอีกต่อไป เอลาร่าใช้ความรู้ด้านกลยุทธ์และญาณทิพย์ของเธอ ส่งแผนที่และปริศนาที่นำไปสู่ชิ้นส่วนแรกของศิลาสุริยะให้กับ KL โดยไม่เปิดเผยตัวตน ปริศนานั้นบังคับให้ KL ต้องใช้ความคิดมากกว่ากำลัง และเขาก็ทำสำเร็จ แต่ด้วยความทะนงตน เขาจึงคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะโชคช่วยและไม่ได้ใส่ใจที่จะหาที่มาของความช่วยเหลือนั้น สำหรับชิ้นส่วนที่สองซึ่งซ่อนอยู่ในช่องเขาที่อันตราย ญาณทิพย์ของเอลาร่าบอกเธอว่าแผนของ KL จะนำไปสู่การซุ่มโจมตี เธอจึงเข้าไปพบเขาโดยตรง และเสนอเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า แต่ KL กลับเยาะเย้ย เธอเอลาร่าจึงนำแผนของเธอไปบอกกับกลุ่มทหารที่สิ้นหวัง แต่ยังพร้อมที่จะสู้ เมื่อกองกำลังของ KL ถูกซุ่มโจมตีตามที่เอลาร่าคาดการไว้ กลุ่มทหารที่เชื่อในแผนของเธอก็ปรากฏตัวขึ้น และช่วยให้สถานการณ์พลิกผัน พวกเขาสามารถชิงชิ้นส่วนที่สองมาได้สำเร็จ KL รู้สึกโกรธและอับอาย แต่ความไว้วางใจที่เหล่าทหารมีต่อเอลาร่าก็เริ่มก่อตัวขึ้น ชิ้นส่วนสุดท้ายซ่อนอยู่ในหนองน้ำที่เต็มไปด้วยเขาวงกต ญาณทิพย์ของเอลาร่าทำให้เธอรู้ว่าแผนผังของเขาวงกตจะเปลี่ยนไปตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลง เธอจึงวางแผนที่ซับซ้อน ซึ่งต้องอาศัยจังหวะเวลาและการประสานงานที่แม่นยำ ครั้งนี้เมื่อเอลาร่านำเสนอแผนของเธอต่อ KL เขากลับรับฟังมากขึ้น ความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดทำให้เขาอ่อนน้อมลง เขาตกลงที่จะทำตามกลยุทธ์ของเธอ และด้วยความร่วมมือของทั้งสอง พวกเขาก็สามารถนำชิ้นส่วนสุดท้ายกลับมาได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกที่ KL ยอมรับในความสามารถของเอลาร่า แม้จะยังไม่เต็มใจนักก็ตาม เมื่อรวบรวมชิ้นส่วนครบทั้งสามพิธีกรรมเพื่อฟื้นฟูศิลาสุริยะก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่เมืองหลวง แต่ในขณะที่พิธีกรรมกำลังจะถึงจุดสูงสุดที่ปรึกษาของราชวงศ์คนหนึ่ง ซึ่งแอบติดต่อกับอสูรเงาได้ทรยศและทำลายพิธีกรรม ศิลาสุริยะแตกสลายอย่างสมบูรณ์ และประตูมิติขนาดใหญ่ก็ได้เปิดออก ปลดปล่อยกองทัพอสูรเงาออกมาโจมตีเมือง